สวัสดีค่ะ ออยกาก้าค่ะ วันนี้ออยมีเคล็ดลับสุขภาพดีนะคะ สวยใสนะคะ แบบ แบบนี้ เอี้ยะ <laughs> นะคะ วันนี้สวยใสสุขภาพดีค่ะ กับ Ruby Xanthine by หมอแก้มหอมเนี่ยค่ะ คืออะไร คืออะไรนะคะ ตัวนี้นะคะคือวิตามินซี หกพัน เท่านะจ๊ะ ช่วยบำรุงเรื่องผิวพรรณของเราให้เปล่งปลั่งนะคะ บำรุงสายตาที่บางวันที่เราเจอแดดแรงๆ ทำให้สายตาเราพร่ามัว บำรุงสุขภาพสายตาของเรานะคะ บางคนเนี่ยเล่นนะคะ โทรศัพท์นะคะเอ่อ Facebook บ้าง ไลน์ บ้าง Instagram บ้างนะ ทำให้เราปวดผ้าสายตานะคะ ตัวนี้บำรุงสายตาเราได้ดีมากๆเลย ช่วยในการขับรถกลางคืนนะคะ ทำให้เราไม่ปวดตานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยสวยใสเปล่งปลั่งนะคะ มีสารสกัดนะคะจากวิตามินซี หกพัน เท่านะ เออ นะคะ รวมไปถึงสาหร่ายแดงนะคะ สาหร่ายแดง คุณผู้หญิงต้องรู้จักสาหร่ายแดงนะจ๊ะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเราด้วยนะคะ ทำยังไงหรอ ทำยังไง กินยังไงนะคะ ในแคปซูลนี้นะคะ ในแคปซูลนี้นะคะ ในกล่องนี้นะคะ บรรจุ สามสิบ แคปซูลนะคะ สามสิบ แคปซูลนะคะ เพราะฉะนั้นทุกวันวันละ หนึ่ง เม็ดนะคะ วันละ หนึ่ง เม็ด จะกินก่อนนอนก็ได้นะคะ จะกิน กินตอนไหนก็ได้นะคะ ก่อนนอน ตื่นนอน ไหนก็ได้ตอนท้องบ้างนะคะ จะเป็นแบบนี้ ห้ามใช้มือสัมผัสนะคะ เออ ใช้มือสัมผัสปุ๊บจะละลายเลยนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่จริงนะคะ เดี๋ยวออยจะกินโชว์เลยแล้วกัน อ่ะ อันนี้นะคะ กับน้ำ น้ำอะไรก็ได้นะคะ น้ำเปล่า น้ำอุ่น น้ำเย็นก็ได้ แต่แนะนำว่าน้ำอุ่นๆ หรือน้ำธรรมดาที่ไม่เย็นนะคะ แล้วก็ไม่อุ่น แบบนี้นะคะ จะโอเคมาก อืม ส่งต่อค่ะ เคล็ดลับสวยใสสุขภาพดี ต้อง Ruby Xanthine by หมอแก้มหอมเท่านั้นนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย